เฮ้ย มึงวัดให้มันติดดีที่คุยโอ้โหหั่นไว้ไหนไว้กันรุด
นั่นหลายตัวเลยนะสามตัวไปแล้วนะพี่
โอ้ โดนดิครับปวดไม่ออก นี่ครับกัดกัดอีกครับเอาครับ กัดในที่รกเช็ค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 ยังไงเช็คยังไงอย่างนี้ครับโอ้โหมันต้องโดน กัดนะครับกัดแล้วก็วัดโอ้โหโดน Xmander มุดอย่างเดียวเลยครับ Xmander Xmander เดอร์ครับ ยางตัวใหม่ของค่าย Mohawk
เอ็กซ์เดอร์ครับนี่ตอนนี้ไว้ใจได้เลยครับกับช้อนคอง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับเราหนึ่งคลิปนะครับ Mohok fishing channal นะครับ วันนี้นะครับทริปแรกที่ผมเอากบยางตัวใหม่นะครับ Xmander Mohawk นะครับกบยางตัวใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย Mohawk เอามา test ในภาคสนามนะครับในการออกหมาย ครั้งแรกเลยนะครับวันนี้ผมเลือกที่ใช้สีเขียวท้องขาวลายดำนะครับตัวเนี้ยเป็นเหยื่อทรงอ่าทรงยาวนะครับใส่ใบหลิวนะครับก็ action ก็จะเป็นใบหลิว ธรรมดาเหมือนกบยางทั่วไปแต่ ลักษณะพิเศษของมันคือตีได้ไกลไกลขึ้นนะครับตีได้ไกลขึ้นและ ปั่นน้ำละเอียดขึ้น นะครับก็เดี๋ยวดูคลิปกันเลยดีกว่า กบยางตัวนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนสำหรับสำหรับ อ่า Xmander กบยางตัวใหม่ของค่าย Mohawk ครับก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยดีกว่า กัดนะครับกัดแล้วก็วัดโอ้โหโดนโอ้โห ใส่ดีด้วย อยู่ครับป่าอยู่ครับ โอ้โห ผ่านแล้ว หลุดแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้โหลงลำคอลงลำคอ เหลี่ยมนั้นตีไปมาที่สองครับ หมายแรกตีแบบไม่สวยแล้วหมายสองตี เลียดผักบุ้งมาโอ้โห นูนออกมาจากผักบุ้งเป็นคลื่นนะครับนี่ครับ Xmander ครับ กบยางตัวใหม่ล่าสุดของค่าย Mohawk นะครับตัวนี้ผมใช้สีเขียวใบไม้ครับ Xmander นะครับ อยู่ในปากปลาอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ด้านล่างจอแล้วกันนะครับเป็นตัวเหยื่อตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ก็ อ่าความสามารถพิเศษของมันก็เป็นกบยางใบหลิวธรรมดาครับแต่ว่าตัวเนี้ยอ่าเป็นทรง pencil นะครับคือทรง pencil เนี่ยอ่ ประโยชน์ของมันก็คือทำระยะได้ดีนะครับ ในการตีเนี่ยทำระยะได้ดี เพราะว่าไม่มีอะไรที่ จะจะต้านลมเลยเป็นทรง pencil อะเหยื่อทรง pencil ก็ตีได้ไกลอยู่แล้ว แล้วก็ ปั่นน้ำ พวกใบหลิวเนี่ยจะละเอียดกว่าเพราะว่าความ balance ของตัวเหยื่อเนี่ยมันมีมากกว่ากบยางทั่วไปนะครับ Xmander ครับฝากไว้ครับปลาช่อนคลองโห เห็นแล้วแบบ ต้องเป็นต้องครับแล้วนะครับเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ
อืมไม่รู้เรื่อง ปวดปวด ปวด
โดนดิครับหมายแรก Xmander
งัดงัดกันด้วย
หมายแรกเลยครับ เรียบร้อย นี่ครับหมายแรกโดนเลย Xmander ค่าย Mohok ยอดเลย
พี่บอกด้วยงัด
นี่ครับ
งัด
งัดมาชายผักกระชูดครับแถวบ้านเรียกกระชูดเพราะมันไม่ใช่กระเฉด นี่ครับงัดข้ามมาเลยครับเหนียวเหนียว Xmander เอาอยู่แน่นอนกับหมายแบบนี้ ไปครับ ยอด
ดูต่อ
ชมภาพนิ่งกัน
ปอน โอ้โห โดนแล้วครับโดนแล้วครับออกมาจากหญ้าครับ Xmander มุดอย่างเดียวเลยครับ Xmander Xmander มุดมุดครับ ปลาช่อนคลองครับ ใส่หน้าปาดไป นี่ครับ Xmander ครับปลาช่อนคลองไซส์สวยครับ นี่ กบยางตัวใหม่ค่าย Mohok ครับตีไกลมากครับตัวนี้ Xmander สีขาวครับปลาช่อนคลองอวบๆใช้งานได้ดีเยี่ยมครับ นี่ครับ กตีเลาะเลาะชายมานะครับแล้วก็ออกมากัดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างใบหลิวค่อนข้างที่จะปั้นน้ำละเอียดนะครับ จะเสียงดังมากครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมช็อตต่อไปว่า จะได้ตัวมันอีกหรือเปล่าครับ
อวดไม่ใช่หรอ
Xmander ครับ
ครับไม่โดน
หลุด กลับไปครับ กลับแล้วโอ้ย มองไม่เห็นครับเสียงวัด ไม่ครับ โอ้ย ตัวนี้น่าจะมีไซส์ครับ Xmander ครับ เขาจุดครับไม้นี้เขาจุด กัดเดียวครับ กระตุกสาย โอ้โห คอกหรือเปล่าไม่รู้ครับกัด กัดค่อนข้างที่จะระแวงครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นคอกหรือเปล่า เหมือนตามมาใต้น้ำมั้ง นี่ครับกัดกัดอีกครับเอาครับ กัดในที่รก เช็ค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 ยังไงเช็คยังไงอย่างนี้ครับโอ้โห มันต้องโดนครับ โอ้โหนี่ครับโดนจนได้ครับ โอ้โหกัดระแวงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูครับตรงที่มันกัดว่ามีคอกหรือเปล่าครับตรงนี้โอ้โหแต่ไซส์ดีนะครับ แต่ที่แน่ๆไซส์ดีแน่นอนนะครับ อุ้ยแดงดีนะครับ อุ้ยอุ้ย นี่ครับ Xmander ครับกบยางตัวใหม่ของค่าย Mohok โอ้โห action เนียนๆครับตัวนี้นะครับผมตีไปหลายไม้มากแล้วกัด กัดไม่โดนกัดในที่รกแล้วผมกัดแล้ววัดแล้วหลุดแล้วโอ้โหกัดต่อนะครับสุดท้ายเป็นแต้มครับตัวนี้ โอ้โหใสงามเลยครับ Xmander Mohok กบยางตัวใหม่นะครับ action เนียนๆตีไกลๆลงน้ำแบบเสถียรเสถียรนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้ เหยื่อตัวใหม่ของค่ายเราก็วันนี้ก็สาย ช็อคก็เป็น Wonder นะครับ Super Leader นะครับ fluoro ผสม shock lead นะครับใช้ดียืดหยุ่น ในงานปลาช่อน ผมก็ใช้ประมาณสักสามสิบสี่สิบปอนด์ครับงานปลาช่อนของครับโอเคครับเดี๋ยวไปตามตัวต่อไปวันนี้ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ถ่ายรูปครับ
โดนแล้วครับช้อนโดนแล้วครับหนึ่งตัว โดนแล้วครับ ช้อนของ Xmander สีขาวครับกบยางตัวใหม่ค่าย Mohok ครับ กับ ปลาคลองข้างทางนะครับ โฉบเฉียวๆก็ ติดครับผม ตัวนี้ตีค่อนข้างไกลครับทำระยะดีมากครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราชมกันต่อไปว่าวันนี้เราจะได้ผลงานมากน้อยแค่ไหน Xmander โดนแล้วครับโดนแล้วกัดแล้วครับ โอ้ช้อนของ ช้อนของครับ โดนแล้วโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ Xmander Xmander อ้าวติดครับ Xmander งัดอย่างเดียว กัดแล้วงัดอย่างเดียว Xmander อืม นี่ครับช้อนของไซส์สวยๆครับผม Xmander ครับกับปลาช่อนคลอง ไม้ธรรมชาติครับ Xmander